สวัสดี ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มีลูกค้า Suzuki V-Strom650 นะครับโฉมใหม่ปี 2019 นะครับ มา setting โช้คหน้าครับ คันนี้นี่ขี่คนเดียวนะครับ กล่องหลังใบเดียวนะครับ ไม่มีปี๊บข้างนะครับ โช้คหน้าขี่แล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยมี performance ในระดับที่น่าพอใจนะครับ ก็นำมา setting กับบันนะ เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะทำงานกัน ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหน้าของ V-Strom650 นะครับ ก็ยังสภาพใหม่ๆอยู่นะครับ ซีลอะไรพวกนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยแตกลายงาเลยนะครับ เจ้าของมีรถหลายคันนะครับ แฟนซูเลยแหละ GSX 750 แวนแวนนะ แล้วก็ V-Strom นะครับ คนอะไรมีรถค่ายเดียวกัน 3 คัน แม่แฟนพันธุ์แท้ เดี๋ยวเราจะทำการ setting ใหม่นะครับ ด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้นกว่าโช้คเดิมที่เคยขับขี่มาค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนโช้คหลังนะครับ โช้คหลังก็มี YSS นะครับ ก็ 15,300 นะครับ Öhlins ก็ 20,000 กว่านะครับ เปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบ performance ก็แนะนำให้เปลี่ยนโช้คหลัง แล้วก็มา setting โช้คหน้านะครับ ไปครับลงมือทำงานกันครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรารื้อมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ภายในภายนอกก็สะอาดนะครับ อันนี้ดูสภาพน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เก่าแล้วก็เริ่มเป็นโคลนนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ ก็จะออกมานุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลดีแน่นอนนะครับ สนใจก็แวะมาลอง อันนี้เรา <coughs> โช้คเราก็ทำการ setting เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการไขท้องน็อตแผงคอนะครับ ตัวนี้มีแผงคอมีน็อตทั้งหมด 4 จุดนะครับ บนล่างนะครับ แล้วก็แผงคอบนอีก 2 ตัวเป็นน็อตเกลียว 6 เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ 280 นิ้วปอนด์นะครับ ก็ไขบนล่างบนล่างสลับกันนะครับ ไขทีเดียวไม่ได้นะครับ ทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวพัง โอเค เดี๋ยวเรา ยึดบังโคลนนะครับ แล้วเราก็ ไขแผงคอบนติดตั้งล้อนะครับ แล้วก็ ทากันคายนะครับ อันนี้ก็มีผ้าเบรกแนะนำนะครับ ก็เป็นเมมโบนะครับและซินเทอร์นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้มีทุกรุ่นนะครับสำหรับ Big Bike นะครับ มีตั้งแต่เกรดซินเทอร์เกรด racing ก็มีนะครับ ตัวคาร์บอนเซรามิกก็มีนะครับ ราคาเบาๆ งานไขประกอบก็ ที่นี่นะครับ จะเน้นไขด้วยมือนะครับ มันจะไม่เร็วหรอกนะ มันจะไม่เร็ว ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้พวก ท็อกพวกอะไรอะ Impact Wrench หรือว่า Impact Ratchet อะไรพวกนั้น ไขนะครับ เพราะว่าเกลียวพวกนี้คุณสังเกตดูมันเป็นเกลียวละเอียดนะ ถ้าคุณยิงแล้วมันปีนนิดนึงนะ เรียบร้อยเลยนะ จบข่าวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องระวัง นะครับ คุณต้องระวังสำหรับสาย DIY สายอะไรเงี้ย คุณต้องมีเครื่องมือในการทำแล้วคุณก็ต้อง เข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเครื่องมือแล้วเราก็ใช้เครื่องมือนะครับน็อตพวกนี้มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไขเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ เนี่ยค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนะฮะสะดุดนิดนึงถอยออกเลยนะครับ อย่าฝืนต่อนะครับ นี่ฮะเราไขแค่ มันตึงแล้วเราจะใช้ประแจทอร์กนะครับ ตัวเหล็กนะครับ น็อตที่มี ขนาดเล็กๆอย่างนี้นี่5 นิวตัน 6 นิวตันนะครับ อย่าเยอะนะครับ <laughs> เยอะที่รูดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับสักเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องดูเทียบก่อน อันนี้มันเป็นนิ้วปอนนะ 6 นิวตันก็อยู่เท่าไหร่50 นิ้วปอนนะเดี๋ยวเราก็ต้องหมุนไป เรามาถึงขั้นตอนการไข torque น็อตคาลิปเปอร์เบรกนะฮะแล้วก็อย่าลืมหยอดกันคายนะครับ นี่ข้างล่างเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยหมดละเดี๋ยวเราไปไล่ข้างบนต่อนะครับ น็อตข้างบนตัวนี้ก็ ใช้แรง 10-12 นิวตันก็พอนะครับ เพราะว่าน็อตมันเป็นแค่ M6 ขนาดนี้นิดเดียว ไขแรงนี่วืดเลยนะครับ แค่นี้ฮะพอละเห็นไหม เราต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ อย่างที่ไขๆเนี่ยผมใช้ประแจท้องทั้งหมด3ขนาดนะ3ขนาดก็เป็นความชอบส่วนตัวของผมนิดนึง นะแอบโม้นะ ตอนนี้ก็เป็นประแจทอของ Snap on ทั้งหมดนะครับเป็น mechanic นะครับเป็น mechanic เป็นดิจิตอลก็มีนะครับแต่ว่าตัวมันใหญ่ ผมไม่ค่อยถนัดในการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ นี่ตอนนี้ผม มีของ Milwaukee นะครับ เป็นประแจทอดิจิตอลนะครับ ขอโชว์หน่อย <laughs> ซื้อมาคุยไม่ได้ซื้อมาใช้ <laughs> มันเหมาะกับงานที่ มีพื้นที่นิดนึงนะประกอบรถมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ค่อยเหมาะบอกเลย ใครจะสั่งนี่ต้องพิจารณาขนาดก่อนนะครับขนาดเขาใหญ่มากใหญ่กว่าตัว torque ตัวใหญ่ของ Snap on ตัวนี้อีก ยาว60 เซนนะน้ำหนักอีกใช่ไหมเนี่ยเหมือนตัวเนี้ย น้ำหนัก ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ยาว60 เซนนะคุณลองเทียบดูขนาดนะครับเคยรีวิวไปแล้วนะฮะใครสนใจก็ลองไปดูได้ โอเค นี่เดี๋ยวเราเอารถลงแล้วเราไปเซ็ตแซกด้านหลังให้เจ้าของรถกันนะครับ นี่ลองดูในซอยนะครับ ก็ไม่ต้องขี่เร็วมาก เดี๋ยวโดนด่า <laughs> แต่หลังจากเซ็ตแล้วก็โช้คก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะ นุ่มนวลมากขึ้น ชอบเลย นะครับ แฟนซูก็ แวะมานะครับ นิ่งดีจังเลยชอบ ลองไหม?